ไอ้ดิ้งไปมองไอ้ใครใส่
สวัสดีค่ะแม่ป๊อบน้องอลินนะคะ เขานั้นก็มันไปปีนะ
เล่นชัดไปก่อน
เราจะพาน้องออกไป มัดข้างนอกนะคะ
ไม่ใช่ไอ้ควัน
<laughs> ดูวางไว้ไม่ได้เลยนะคะ
เออ
ดูดังจะทำยังไง
ผมตะโคไปแล้ว
ขโมยแล้วค่ะขโมยแล้ว
ไม่ต้อง
อุ้ยเอาออกได้ อ่ะ ทำยังไง
เอาว่ามาเฮ้ยเฮ้ยมา
เอาไปได้แล้วค่ะเอาไปได้แล้ว
มา
วิ่งแล้วค่ะวิ่งแล้ว
ขโมยตะโกไปทางไหน ยังไงจัง
เล่นหลอกนี่เก่งเก่ง โอ้
ตัวขโมยวางอะไรไม่ได้เลยนะคะ
เอาเลยมาไปดิเด้อเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีกล้องหน่อยเร็ว
บิน ไปดิเฮ้ยพูดดู
แม่ป๊อปสวัสดีกล้องนะคะ
นี่บอกเลย
โอ้ยมันกินอะไรจิตหล่นไหม
อาเป็ดที่ไหน อาบลมไอ้ซอยอยู่สิครับจะเยี่ยมกันไหม
ไปแล้วค่ะมาแล้ว ไปหาตะขอนะคะทุกคน
โซนานจิลไหวโซอูเลย
ก็ไปหาตะขอ
ฮะ
ไปทำอะไรแม่เขาไปหาตะขอค่ะอลิน อลิน
ว่างว่างตะวางมาสับกล้วยจุจ้าเลยเนี่ย
ต่อ ยังแต่ต่อย
ชอบจับผมคนอื่นมากินนะคะทุกคน
ไม่ใช่
ไปแล้ว
โซนาโซยิงกยงโดนจีที่ไหนก็ยิงตี
ใครกลัวใครกลัวเรื่องมากสิ
ต่อยมา โซอู ไอ้เร็วเอ้ยยำไปบางแล้วดูเตี้ยเตี้ยดิ้งโง่เฮ้ยไอ้
นี่ก็ช่วงนั้นยังนักคุยลงนี้แล้วว่าดี
ดูเสียงแต่งเออไอ้ต้องเซนเซอร์
ไม่บ่อย
ทุนหัวมาแล้วค่ะ
เราต้องแต่งกับบะแล้ว
ทุนหัว
เราจะโดนทำก็เราฟันเป็นปล้นแต่งคุยเวอ
โอ้ นั่นเองมาดู ฮะ นั่นเองมา
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู
เอ๊ะอันนี้ก็ดะมูหวัง
ก่อนคือผมติด
นี่
ฮะ
อันนี้ก็ดะมูใหญ่ๆนี่ฮะ นี่ อุ้ยนี่เลยหลอกจูมาไอเลยยาลินแต่นี่นี่ นี่ไอนี่ อันนี้ก็ดะมูว่ะ
ทุนหัวทำไมมีน้ำมูก เฮ้ย เฮ้ยรอตามูแม่
กวนดะต่อคนไม่ไอวะ ดะต่อ
มาแล้วมาแล้ว
มันคือบอยแม่ดำหามจู้นะ ฮะ ไอ้เราเดินนี่ ก่อนเดิน ออกไม่ไอ้วะ
Còn nga rùa là luôn nè và thêm tôi là cái gì được.
อืมเห็นโหดีจี
Ra to cao này
มาเล่นกับทุนหัว
ra không
จะมากวางว่าเสียนมาตะกวางวิธีเอก
ra to cao này.
กดเจียงมาสี
ฮะ
วิธีกดเจียงมาสีมาตะกวางไอจี
เออ
Ô
พอควรจะเอาไป
tập kia người ta có ôi không?
เดี๋ยว เราต้องใส่ตรงคอนะคะ มันเป็นการวิธีการมัดออกไป
Ô ta võ à
มัน ไม่ใช่เป็นการทารุณนะคะ
Này ra đi.
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
นี่นักจ่าจะไปสมนี่
เราจะมาให้ดูวิธีการเอาไปแล้วดูนางเล่น มันเอาอะไรอ่ะ มันคือ อะไร
Kita apply lah teh lu nong này.
มันคือ ไม่มัดก็ไม่ได้นะคะ เวลาจะออกไป
Rồi.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งหน้านอน
เตรียมตัวจะออกแล้วค่ะ เตรียมตัวจะออกแล้ว
Rồi.
เตรียมตัวจะออกแล้ว
Rồi. Rồi mày.
ไม่จำทายเวลา
Rồi.
แม่จะบวยเด้อเวลาเจาะแม่นะไอ้โหจูเลยเลย
Rồi mà.
ไอ้เวียดจวนจ่าพอบีน่ะเกินโม
Rồi mà. Rồi mà. Gì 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 gì.
เครื่องมั้ง
เตะขาด้วย
Rồi rồi.
มัน
Rồi mà.เป็นจังวะ
เราก็จะเจอกับเพราะเวลา
อารินนี่รู้เตะขาหลังนะคะ
ไป
ต้องระวัง
Anh su toàn là một hiểu.
เปิดพิง
Ngập vào.
นี่
Rồi đấy.
เบิ่งมาจาก
Còn lưỡi sao à, không tao tu lên.
ออกแล้วค่ะ ออกแล้วอุ้ย
Rồi, đi. Nào đó.
นี่เดี๋ยวนาให้ขับดอกเบี้ยเลยนี่ ทำไมจะเบิ้ลนี่ฮะ
Tôi mình. Mình.
โอ้พี่มิ่ง
Đó nè mình đến mà.
ไอ้บนนี้มิ่งจะเบิ้ล
Đến mà. Rồi mà.
เราจะมาอาบน้ำก่อน
Mà.
อาบน้ำกินน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
Mà. Ờ. Mày, ờ. Rồi rồi.
จิลองกำลังสลุก
Ừ. Ờ, còn ờ. Thôi sản phẩm để chơi. Cái gì đó là? Đó qua cái đang lóc ấy mày.
ดูอลินกินน้ำนะคะ ดูวิธีอลินกินน้ำ
อะไร
แม่กินจากสายอลินกินจากปากแม่นะคะ
นี่นะผาย
ตู้ดูให้กันหมดไหมเนาะ
เออ
เราเยี่ยวเขากำลัง
เออ
ฮะ
ปัสสาวะอยู่
เปิดห้อง
อ๋อพ่อป๊อบ
แม่ แม่ แม่ขอ แม่ขอ
มาตักดูเลย
นัวมาแม่ได้ บอกคุณลูกปลาของเขา
โอ้ยมา
แม่ป๊อบ
อ๋อตัดทางฟังโจรป่ะเดี๋ยว
ฮะ
ฟังโจรมั้ง
บนนะ
ตัดทางฟังโจรดิ
ของใจนะนกลกสอกเลย
วันโรงเรียนเราฟัง
โอ้ปลาหล่อลงนะ
เออ
โอ้ยมันช่วยในที่เชื่อที่เชื่อมาบ่
เออ
ใส่น้องนะที่ใส่ ที่แม่คุยเปลี่ยนเอ็มพุง
พูดว่าอะไร ตาหลอก
มาคุณ
โก้นี่เห็นโก้ แม่เก่งแล้ว
ให้บุญรถโทรคุยโกนหนู
ไปโตแล้วไอ้ ไปป่ะ
นะเออวิแม่ตัวอยู่อัน
นี่ก็ไม่ดีครับโอ้ย
เปลี่ยนสายยางแล้ว
โอ้ย
ไปแล้วนะคะไปแล้ว
ว่าแต่มันเยอะที่มันทำมุนตรงไหนนี่อะไรสักกะบอก ตะวัน đi xuống apa đang ăn gì?
ตัวน่ะลบเกิดอะไรโต
Ôi tao tao ủa còn lại chỗ này này chỗ này chỗ này
จีบอะไร
chỗ này lại này ôi lại hả này cho nó nào à
ทุกคน เห็นฟันน้องป๊อปไหมคะอุ้ยหลายสิ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
đúng vừa kia cái gì ừ
<laughs>
à phải theo em dễ phụ bộ
ดูฟันดูฟัน ซื้อ
như
ได้กิน กล้วยก่อน
cái phụ
เดินไปทุ่งอีกนะคะ
lắp thêm tên con hay chứ mắt mà xiêm mày thôi khôngพอใจไหม thôi thôi có đi ta lốt nga
เฮ้ยเราตารถไอ้น้ำครู
rồi có vô này đi đi nó chia chia này tụi chia ha phải na chỗ này ui đâu này chạy mà
โอ้ยอันที่เป็นว่าจัง
ha ăn ôm được không
ไอ้ควาเด็กเรานะไอ้กินเดินละวะ
tạm
ให้พูดเอเดอร์สิเหรอให้เราจอดดูแม่เด้อ
ừ này có gì chặt bạn
ไอ้ที่เรา
rồi apa apa chùm lên
มันฟูมันสิจ๊ะ
đấy
ขวัญพีชขี่นะคะขวัญพีช
rồi
กาก้ากลัวกลัว
เฮ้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 
rồi tôi nè
กาก้ากลัว กลัว
họ gì là tôi tối chiên gì còn này chuông lại
เราจะ เดินแล้วนะคะเดี๋ยวไปเจอกันเวลา
ว่ารถคือ
được.
เดี๋ยวจะทำ